สวัสดีครับ อยู่กับช่อง Popilandmark Channel นะครับ วันนี้ก็จะมาทำคลิปต่อ อี พี หนึ่ง ของคลิปที่แล้วนะครับ ที่รอประมวลผลรอบ สาม นะครับ เราได้ยื่นทั้งหมด สิบ อันดับนะครับ ก็ทั้ง สิบ อันดับเนี้ยก็คือคณะครูหมดเลย ปรากฏออกมาว่ารอบ สาม ประมวลผลครั้งแรกเราได้คณะครุศาสตร์นะครับ ก็เป็นสาขาการศึกษานอกระบบโรงเรียนนะครับ ก็ เป็นสาขาที่เราอยากเรียนมากสาขาหนึ่งเลย <laughs> ก็ว่าได้ รู้สึกโอเค ทำไมถึงอยากเป็นครูใช่ไหม ก็ คือเราอะ เคยสอนพิเศษ เด็กประถมกับมัธยมต้นตอนเราอยู่ม.ปลาย ซึ่งตอนนั้นเราเรารู้สึกว่าเรามีความสุขกับการสอนมากๆ ตอนนั้นที่เราสอนอยู่เราก็สอนเป็นคณิตแบบคณิตพื้นฐานเลย ใช่ที่เราสอนหลักๆอะนะเป็นคณิตพื้นฐาน แล้วก็คือการสอนพิเศษอะมันทำให้เรารู้ว่าเราอะชอบสิ่งนี้จริงๆหรือเปล่า ซึ่งผลปรากฏว่าเรารู้สึกว่าเรามีความสุขทุกครั้งที่ได้สอน พิเศษเนาะ แล้วก็คงตอบได้ว่าเราคงชอบการเป็นติวเตอร์มากๆ เออ ใช่ เราก็เลยเลือกเรียนคณะครูแทน แต่ถามว่าทำไมเราถึงไม่เลือกเรียนครูที่เป็นเกี่ยวกับวิชานั้นๆไปเลย ก็คือเราจะบอกว่าเราอาจจะไม่ได้ตายตัวกับคณิตไปตลอดไง <laughs> ใช่ไหม เออ เราไม่ได้ตายตัวกับคณิตไปตลอด ซึ่งเราอาจจะแบบ ยืดหยุ่นไปเป็นภาษาอังกฤษบ้าง ภาษาไทยบ้างอะไรเงี้ย ซึ่งเราจะเก็บผลงานจากการสอบข้อสอบอะเนาะที่แบบเขาจัดสอบในประเทศเนี่ย แล้วก็เอาคะแนนอันเนี้ยมาพัฒนาตนเองเรื่อยๆ แล้วก็เอามาฝึกฝน ฝึกฝน ฝึกฝนให้มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ ก็คือประสบความสำเร็จ กับปี หกสี่ ดีใจอยู่ ตอนนี้ยังดีใจอยู่เลย <laughs> สำหรับการศึกษานอกระบบโรงเรียนนะครับจะเรียนเกี่ยวกับอะไรบ้าง อันนี้เราก็ยังไม่เซียนเรื่องข้อมูลเท่าไหร่ ซึ่งเดี๋ยวถ้าเราไปเรียนจริงเราอาจจะเอามารีวิวให้ได้ฟังได้ชมก็ได้ว่าสาขาเนี้ยเรียนยังไงบ้าง เป็นยังไงบ้าง เกี่ยวกับอะไรบ้าง เหมาะกับ ความชอบแบบไหน เรากำลังจะดูว่าสาขาเนี้ยเหมาะกับการเป็นติวเตอร์หรือเปล่า เพราะว่าเราอยากเป็นติวเตอร์มาก ดังนั้นเราเลยลงสาขานี้ไป เขามีการเรียนการสอนยังไงอะไรอย่างงี้ เดี๋ยวถ้าเราเข้าไปเรียนแล้วเรารู้สึกว่า เออมีสิ่งอะไรแบบแปลกใหม่มาแชร์ให้ หรือว่าใครที่อยากจะเรียนสาขานี้บ้าง เดี๋ยวเราจะเอามาแชร์ลงในช่องให้นะทุกคน ก็เดี๋ยวติดตามดูนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาตอบ คิว แอนด์ เอ ที่เราดองเอาไว้ทุกคนนานมาก โอเคนะครับ คำถามแรกนะครับ ก็คือคะแนนเป็นยังไงบ้าง แต่เราอะเคยลงไว้คลิปแรกๆเลยมั้งที่เราแบบทำจริงจัง ก็คือคลิปนี้เลย อ่า ใช่ อันนี้ก็จะเป็นคลิปที่เราแบบรีวิวคะแนนสอบ แกด แพด เก้าวิชาสามัญเนาะ ว่าระหว่างปี หกสาม กับ หกสี่ เนี่ยเราได้เท่าไหร่บ้าง ซึ่งมหาลัยที่เรายื่นเนี่ยเขาให้ใช้เป็นปี หกสี่ เท่านั้นนะครับ ก็อยู่ในเกณฑ์ที่เรารู้สึกว่าเราสบายใจพอสมควรเลยแหละ อืม คำถามต่อไปนะครับ มีบางโมเมนต์ที่ไม่อยากซิ่วแล้วไหม และจัดการกับมันยังไง โห อันเนี้ยขอตอบยาวนิดนึงนะ มีแน่นอนทุกคน ก็คือ กับตอนที่เรารู้สึกว่าเราไม่ซิ่วแล้วก็ได้ คือช่วงที่เรารู้สึกว่าสังคมรอบตัวเราเนี่ยมันอิ่มตัวมากๆแล้วที่เราจะรู้สึกว่าเราเนี่ยจะเอาสุขานิยมตรงนี้มากกว่าสิ่งที่เราเรียนอยู่ มันเป็นวิธีคิดที่ถูกต้องไหมเราว่ามันไม่ถูกต้องเนาะ แต่ว่ามันช่วยเยียวยาจิตใจของเราได้ไหมก็ระดับหนึ่งเลยนะ เรารู้สึกว่าเพื่อนอะเยียวยาจิตใจเราได้ในระดับหนึ่งให้เรารู้สึกว่าเราลืมสิ่งที่เรากำลังเครียดอยู่ แต่ถึงอย่างไรนั้นการไปเรียนทำให้เราได้เพื่อน แสดงว่าการไปเรียนนั้นจะต้องมาก่อนเสมอ ในทุกๆคืนก่อนนอนเรามักจะ เรามักจะคิดถึงเรื่องของการซิ่วก่อนหลับตาทุกคืนเลยว่าเราจะไม่สู้อีกสักตั้งจริงๆหรอ หรือว่าเราจะแบบปล่อยผ่านไปเลยไม่ให้คาใจเรียนๆไปให้จบ มันอยู่ในหัวเราตลอดทุกคืนก่อนนอน ทำให้เรารู้สึกจิตตกมากพอสมควรเลย เราแก้ปัญหาโดยการโทรไปคุยกับแม่ แต่ว่าคุยกับแม่แบบเรียนเสร็จเนี่ยกลับรีบกลับมาหอเลยเพื่อที่จะคุยกับแม่เพื่อที่จะแบบระบายความเครียดออกไปโดยที่ไม่บอกเขาว่าเราเครียดเรื่องอะไร แล้วมันจะมีวันหนึ่ง วันที่กรรไกรเราเนี่ยคมที่สุดเราตัดทุกอย่างแบบแน่วแน่ก็คือ วันที่เราคุยกับครอบครัว วันเราคุยกับครอบครัวเนี่ยแหละทำให้เรารู้สึกว่าเรามุ่งมั่นกับการซิ่วมากๆแล้วเราก็จะซิ่วแบบเต็มรูปแบบก็คือกลับไปอยู่บ้านเลยเอ่อก็คือโดยรวมแล้วการจัดการความรู้สึกก็คือเราต้องฟังตัวเอง ฟังตัวเองเสร็จเราต้องคุยกับครอบครัวนี่แหละ คือการจัดการกับความรู้สึกที่เรา เครียดว่าเราจะซิ่วหรือไม่ซิ่วดี รีวิวการออกกำลังกายหน่อยค่ะหุ่นแซ่บคือเราก็ไม่ได้หุ่นแบบสมส่วนขนาดนั้นทุกคนคือเราผอมผอมมากๆ ซึ่งเราพยายามแบบทำให้ตัวเองมีน้ำมีนวลอยู่นะว่าถามว่าเราออกกำลังกายแบบไหนแล้วก็เราก็จะบอกว่าเราอะออกกำลังกายโดยการวิ่ง คือการวิ่งจ็อกกิ้งอะวิ่งไปเรื่อยๆอะวิ่งแบบไม่ได้จำกัดระยะทางไม่ได้จำกัดเวลา แต่วิ่งให้สม่ำเสมอเรื่อยให้เรารู้สึกว่าเราอบอุ่นแบบร่างกายอะให้แบบมีเหงื่อซิบๆเหงื่อไหลๆอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่า เป็นการวิ่งที่เรารู้สึกว่าเรา enjoy กับมันไม่กดดัน แล้วก็ทำมันแบบเป็นกิจวัตรได้อะตอนตัดสินใจซิ่วคุยกับครอบครัวยังไงครับ ก็คือเราคุยกับครอบครัวโดยการ ปากต่อปากเลยไม่มีการพิมพ์ เราบอกเขาเลยว่าเรารู้สึกยังไง เราให้เหตุผลไปว่าทำไมเราถึงอยากซิ่ว เราพยายามเอาเหตุผลที่ มันมีน้ำหนักความมากที่สุดเอามาคุยกับครอบครัวเนาะให้เขารู้สึกว่าเขาเชื่อมั่นกับการซิ่วของเราว่าเราจะ ประสบความสำเร็จกับการซิ่วอืมเราต้องสร้างความเชื่อมั่นทั้งกับตัวเองแล้วก็ทั้งครอบครัวด้วย ครอบครัวเราก็ไม่ได้เห็นด้วยกับการซิ่วหรอกนะ แต่ว่าเราอะใจเรามันมันตอบแล้วว่าเราอยากว่าเราต้องซิ่วเรารู้สึกว่า เราซิ่วแล้วจะประสบความสำเร็จ นี่ก็คือหนึ่งในการสร้างความมั่นใจให้กับตัวเอง แล้วเมื่อเราสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองแล้ว ความมั่นใจเราเนี่ยแหละจะไปสร้างความมั่นใจให้กับครอบครัวอีกทีหนึ่ง ลองดูนะ โอเคครับ วันนี้ก็หมดไปแล้วนะครับ ก็วันนี้เราก็ได้มาพูดเกี่ยวกับ คณะที่เราติดนะครับ ก็คือคณะครุศาสตร์นะครับ เอกการศึกษานอกระบบโรงเรียนนะครับ แล้วก็มาเก็บตก คิว แอนด์ เอ ที่เราดองเอาไว้นานมากทุกคนเราขอโทษด้วย ขอปิดคลิปไว้เท่านี้นะครับ เดี๋ยวก็ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะลงคลิปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะมารีวิวเอกสาขาที่เราเรียนตามสัญญาด้วยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นเกี่ยวกับอะไรฝากติดตามช่อง Popilandmark ด้วยนะครับ กระดิ่งกด Subscribe แล้วก็กดติดตามไว้ด้วยครับ สวัสดีครับ